สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะพาไปปั่นจักรยานเที่ยวในไทเปกันนะครับโดยจุดหมายของเราในวันนี้นะครับก็คือปั่นจักรยานจากแถวแถวย่านกู่ถีนะครับไปจนถึงตั้นสุ่ยนะครับเพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่นั่นกันนะครับโดยวันนี้นะครับเราก็เช่าจักรยาน U-Bike มานะครับก็คิดว่าวันนี้น่าจะเช่าราคาประมาณ 40 บาทเนาะปั่นจากตรงนี้ไปจนถึงตั้นสุ่ย
คน
แล้วก็เรา plan เวลาคร่าวๆไว้ก็ประมาณ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปทันดูพระอาทิตย์ตกดินกันไหมนะครับ ก็ระยะทางในการปั่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันจะเลาะแม่น้ำตั้นสุ่ยไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีคดเคี้ยวโค้งตามทางอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีบางจุดก็ต้องขึ้นสะพานก็จะต้องเข็นจักรยานขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเส้นทางปั่นจักรยานในไต้หวันหรือว่าในไทเปเนี่ยเส้นทางเขาดีมากๆนะครับก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเนี่ยเขาก็จะมีเป็นถนนหรือว่าเป็นเส้นทางสำหรับปั่นโดยเฉพาะนะครับโดยไม่มีรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาแจมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในระหว่างการปั่นไปจนถึงตั้นสุ่ยเนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศรอบๆทางเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็จะเห็นคนไต้หวันเนี่ยเขาออกมาปั่นจักรยานหรือว่าออกมาวิ่งเล่นหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยกันเยอะมากๆนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่แถวๆวัดกวนตู้แล้วนะครับก็จะเห็นว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ อันนี้ก็แวะถ่ายรูปกันนิดหน่อย อันนี้ก็อีกไม่ไกลก็น่าจะถึงตั้นสุ่ยแล้วนะครับ ก็เส้นทางปั่นตรงนี้นะครับก็จะแบบเลียบแม่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี้เราก็ถึงสถานีตั้นสุ่ยแล้วครับก็ จะเห็นว่าเราแอบเลทนิดนึงเนาะพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วพอดี อย่างนี้เรียกว่าทันเวลาเนาะ นี่ครับตรงนี้ครับก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับใกล้ๆกับสถานี MRT ตั้นสุ่ยนะครับทุกคนเขาก็จะมานั่งเล่นชิลๆกันตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะเป็นเรียกว่าย่านปาหลีนะครับก็ใครอยากไปตรงนั้นก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวได้นะครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ปั่นจักรยานมาถึงที่ตั้นสุ่ยเรียบร้อยแล้วนะครับระยะเวลาในการปั่นก็ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับประมาณ 25 กิโลนะครับ
แวะถ่ายรูปด้วยไง
แวะถ่ายรูปด้วย อันนี้ก็เป็นวิวข้างหลังนะครับสวยมากๆนะครับ ก็ใครสนใจอยากมาปั่นจักรยานในไทเปนะครับก็เพียงแค่มีบัตร Easy Card นะครับแล้วก็ใช้บริการจักรยาน U-Bike นะครับแค่นี้ก็ปั่นจักรยานเที่ยวทั่วไทเปได้แล้วนะครับ
ก็อย่างที่บอกครับใครมาเที่ยวไต้หวันนะครับหรือว่าในไทเปเนี่ยทริปปั่นจักรยานเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่แนะนำอย่างยิ่งนะครับวิธีการก็คือเพียงแค่มีบัตร Easy Card นะครับแล้วก็สามารถเช่าหรือว่ายืมจักรยาน U-Bike ได้ทั่วไต้หวันเลยนะครับ